สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะมีสินค้ามาแนะนำอย่างหนึ่งแต่ผมได้แง้มๆดูแล้วว่าเจ้าสินค้าตัวนี้มันคืออะไร แล้วผมสั่งมามันคืออะไร เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะแจ่มสักแค่ไหนสำหรับสินค้าตัวนี้ <laughs> ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกก็พอจะเดาออกแล้วว่า มันคือตัวนี้ฮะ ip camera ต่อ Wi-Fi ได้ Plug and Play หมายความว่าแบบเสียบปุ๊บก็สามารถทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากมาย ภายในกล่องก็จะมีแค่นี้ฮะ คู่มือ ตัวนี้น่าจะต้องอ่านสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะมีตัวการติดตั้ง แล้วก็เป็นตัว คิว อาร์ code ที่จะเชื่อมต่อกับพวกสมาร์ทโฟนนะ เดี๋ยวเราว่ากันอีกที แล้วก็นี่ครับผม เสา อันนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับเลี้ยงกล้อง ตัวนี้ก็เป็นตัว น่าจะเป็นตัวที่แบบเก็บปลายสาย แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวยึดกล้องเข้ากับตัวผนังฮะ ไขควง โอ้โห หน้าตาบึกบึนมาก โอ้โห ยังกับพวกไอโรบอท วัสดุนี่ทำจากตัวอัลลอยหรือว่าเหล็กนั่นเอง ทนทานนะ ติดตั้งได้ทั้งภายนอกและภายใน Indoor Outdoor ตัวนี้น่าจะต่อเกี่ยวกับเรื่องสายแลนในกรณีที่เราไม่มี Wi-Fi อันนี้น่าจะเป็นปุ่มเซต เซตกล้อง ตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้หน้าตาก็จะมีประมาณนี้ฮะ หมุนได้ เราสามารถแพนกล้องได้เนี่ยจากมือถือเราเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว username กับ password ส่วนด้านบนนี้ก็ทำการต่อเสา แล้วก็ยึดกับผนัง ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราลองไปยึดกับผนังก่อนดีกว่า แล้วเรามาทำการตั้งค่าตามคู่มือนี้ดูเดี๋ยวเรามาลองใช้งานไปพร้อมๆกันเลย ว่ามันจะแจ่มยังไง โอเคฮะ ก่อนที่จะไปทำการทดลองการติดตั้งเนี่ย ผมได้ลองอ่านคู่มือดูแล้วคร่าวๆเนี่ย ว่าเขาจะต้องใส่ตัว Memory ตัวนี้ก่อน หรือว่าเป็นตัว ที เอฟ card หรือ Micro เอส ดี card ตัวนี้ฮะ ที่ผมนำมาใช้เนี่ยมีอยู่ที่ขนาดอยู่แปดจิกครับผมเอามาจากโทรศัพท์เป็นการ์ดที่จะใช้กับโทรศัพท์นี่แหละทำการบันทึกภาพ แต่ตัวการ์ดเนี่ยเราสามารถใส่สูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะ ผมที่เอามาทดลองเนี่ยคือขนาดร้อย ขนาดแปดจิก ก็ การอัดวิดีโอก็อาจจะแบบได้น้อยลงสำหรับ memory ที่มีขนาดความจุน้อยๆโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลย ส่วนวิธีการใส่เนี่ยเขาจะมีตัวนี้ จะเขียนว่า ที เอฟ เราก็ค่อยขยับออกมาเป็น ที เอฟ card ตัวนี้เราก็ขันน็อตออกมาฮะ แล้วก็เอาการ์ดใส่เข้าไปตัวนี้ นี่เราก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าได้เพราะตัวนี้จะเป็นซีลยาง เวลาเราไปใช้แบบ outdoor เนี่ย น้ำมันก็จะไม่เข้าครับเพราะมันมีตัวยางเนี่ยกั้นอยู่ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปที่เดิมเท่านั้นเอง โอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว แต่หลังจากนี้เราก็ไปทำการเสียบปลั๊กและลองติดกับผนังเพื่อทำการเทสกับระบบนี้ก่อนแล้วถึงจะไปหาที่ติดจริงๆครับผม ฮะไปดูกันเลยฮะ ที่เราได้เสียบไฟไปเรียบร้อย นี่ตอนนี้กล้องก็ทำการ เซตตัวมันเองฮะ หลังจากที่ผมได้จำลองการติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ การใช้งานพื้นฐานการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันมือถือที่จะควบคุมตัวกล้องตัวนี้ แล้วก็ในโหมดของเรื่อง การใช้งานกลางคืนแล้วก็โหมดของ Playback หรือที่เรียกว่าเป็นการดูเหตุการณ์ย้อนหลังจากที่กล้องได้ทำการบันทึกครับผมแล้วก็ที่โหมดที่เจ๋งๆก็คือตัว เซ็นเซอร์ในการตรวจจับความเคลื่อนไหว การใช้งานที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เราไปดูกันเลย แต่หลังจากนี้เราจะทำการเชื่อมต่อ กล้องตัวนี้เข้ากับสมาร์ทโฟนตัวนี้เพื่อที่จะได้ดู เกี่ยวกับเรื่องวงจรปิด ภายในมือถือเราโดยการที่จะสแกนไปที่ คิว อาร์ code นะส่วนใครที่ใช้ระบบ iOS ก็สแกนตัวนี้ส่วนใครใช้ Android ก็สแกนที่ตัวนี้ เรามาเริ่มกันเลย อยากจะสแกนเข้าไปก็กดได้เลย แล้วก็ทำการดาวน์โหลดฮะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็จะมีแอป แซด เอช ดี ตัวนี้ เราก็กดเข้าไปเลยฮะ แล้วเราก็ทำการเพิ่มกล้องตัวนี้ โดยการที่กดที่บวก ให้ไปที่ Not Network State เลือกไปที่ Wi-Fi Configuration ครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัว To Hear Warning Tone ตัวนี้เป็นเสียง หลังจากนั้นเราก็ใส่ Password Wi-Fi ที่เราทำการเชื่อมต่อเข้ากับกล้องตัวนี้ฮะ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ทำการ next หลังจากนี้เราต้องทำการกดปุ่ม play ครับ เพื่อให้สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยปล่อยเสียงโทนออกมา เพื่อให้ซิงก์กับตัวกล้องครับผม ในขณะเดียวกันเราก็ทำการกดปุ่ม reset ตัวนี้
Reset to factory setting.
ตอนนี้กล้องเริ่มทำการ calibrate ครับผม
Wait for the configuration. Receiving configuration information. Began to connect.
ตัวกล้องตัวนี้ พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษเลยว่า begin to connect ครับผม นั่นหมายความว่าเริ่มทำการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับตัวกล้องตัวนี้
The connection is successful.
โอเค หลังจากที่ทำการ connect ไปที่เรียบร้อยเนี่ย เราก็กด finish ครับผม เราก็กดไปที่ออนไลน์ แต่ตอนนี้เรา control กล้องได้ละ ยอดครับผม การใช้งานง่าย โอเค และที่เจ๋งมากกว่านั้นเจ้าตัวเนี้ยสามารถที่จะทำการ แพนตามสิ่งเคลื่อนไหวได้ครับผม หรือที่เรียกว่า ซี ซี ที วี นั่นเอง เรามาดูกันว่ามันใช้งานยังไง นี่คือฟังก์ชันพิเศษสำหรับกล้องตัวนี้ครับผม สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ เราสามารถปรับได้ว่าจะเป็นระยะที่เท่าไหร่ สูงสุดถึง สามสิบ เมตรครับผม ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวภายใน สามสิบ เมตรเนี่ยตัวนี้ก็จะทำการแพนไปตามที่เซ็นเซอร์กล้องจับได้ฮะ ผมว่ามันโคตรเจ๋งเลย ส่วนฟังก์ชันที่จะทำการตรวจจับเนี่ยเราสามารถที่จะปิดได้สำหรับท่านที่แบบมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ทำการปิด ตัวฟังก์ชันตัวนี้ได้ แล้วเราก็มาทำการ control จากตัวมือถือตัวนี้ โอเค นี่ฮะ control จากมือถือ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยกล้องเมื่อมีการเสียบปลั๊กอ่ะจะทำการบันทึกโดยอัตโนมัติหรือที่เรียกว่า plug and play นั่นเองนั่นหมายความว่าเวลาเราเสียบไปปุ๊บเนี่ยกล้องจะทำการ record เข้าลง memory ที่เราใส่เข้าไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แล้วเราสามารถตั้งค่าโปรแกรมเนี่ยให้อยู่ในระดับที่ว่าความละเอียดเท่าไหร่สูงสุดนี่คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับผม ซึ่งให้ความละเอียดมากๆนั่นแหละฮะตัวนี้ยังมีตัวเซ็นเซอร์เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดู มีเซ็นเซอร์เกี่ยวกับเรื่องตอนกลางคืน จะเป็นภาพตอนกลางคืนที่ชัดมาก นี่ฮะจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์อยู่สามจุดใหญ่ๆ และตัวนี้ถ้าเราเอามือมาปิดเลนส์ นี่ฮะจะเป็น auto เลยเมื่อตัวไฟฉายตัวนี้จะทำงานทันที ส่วนการทำงานก็จะเป็นไปตามปกติ อยู่ในโหมดของกลางคืนครับผมจะมีแสงไฟออกมา นั่นแหละคือความเจ๋งของโหมดกลางคืนซึ่งไม่ต้องห่วงว่าเวลากลางคืนเนี่ย กล้องตัวนี้จะสามารถทำงานได้หรือเปล่าหรือว่าจะมองเห็นชัดหรือเปล่า ความละเอียดก็เช่นเคยฮะ หนึ่งพันแปดสิบ พี ส่วนการบันทึกเนี่ยตอนนี้กล้องทำการบันทึกอยู่ตลอดเวลาเราสามารถที่จะกดตัวไมค์ที่ตัว ในมือถือเนี่ยแล้วก็พูดเสียงลำโพงก็จะออกผ่านตัวนี้เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินอย่างเมื่อกี้คือเสียงออกมาจากตัวลำโพงเราสามารถที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้และทำการพูดผ่านมือถือตัวนี้เสียงก็จะมาออกในตัวกล้องตัวนี้เหมือนเป็นการไล่โจรอย่างหนึ่งหรือว่าต้องการที่จะเรียก ซื้อของอะไรเนี่ย ผ่านคนในบ้านก็สามารถฟังได้จากตัวนี้ได้เลยโหมด playback ตัวนี้เราก็สามารถย้อนดูได้ สีแดงๆที่เราเห็นเนี่ยคือตัว อะลาร์ม นั่นหมายความว่าเราได้ทำการเปิดกล้องตัวนี้แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันกล้องตัวนี้ก็ยังทำงานตามปกตินะครับผมว่ามันโคตรเจ๋งเลย สุดยอดเลยครับผมกล้องวงจรปิดตัวนี้ เป็นเปรียบเสมือน ซี ซี ที วี ได้เลย การใช้งานหรือว่าการติดตั้งก็ไม่ยากเลยหลังจากนี้เราก็ไปทำงานติดตั้งในพื้นที่ต่างๆที่เราต้องการได้เลยครับผมส่วนใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้จากใต้ลิงก์คลิปวิดีโอตัวนี้ จะมีโค้ดส่วนลดก็จะได้ราคาถูกลงอีกผมได้มาในราคาราวๆประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นแหละฮะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจที่จะมีกล้องสักตัวหนึ่งที่มันครอบคลุมทุกๆอย่างส่วนฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเปิดไฟเพื่อแจ้งเตือน หรือว่าการเตือน เมื่อมีสิ่งใดมาเข้าใกล้เนี่ยก็ทำให้แบบเกิดการตกใจละ หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเนี้ย หนึ่งเครื่อง แล้วเราทำการ เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟน สามสี่ เครื่องก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยแล้วก็ควบคุมในระยะไกลไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่หนึ่งเครื่องที่สองเครื่องที่สามสามารถที่จะ control ได้ด้วย มือถือห้าเครื่องหกเครื่องแล้วก็ใช้กล้องตัวนี้ตัวเดียวนะนะฟังก์ชันในการใช้งานก็ลองเล่นดูเผื่อใคร สงสัยหรือว่าสอบถามตรงไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยคลิปนี้ก็มีไว้ที่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ